อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเอ่อ เว็บ เว็บคืออะไรเซิร์ฟเวอร์นะครับผม สเต็กนั่นไงสะดุดเลยนะฮะ staygrean MMO นะครับหรือ เอ็ม โอ เอส จี นั่นเองนะครับวันนี้ครับเรามาเล่นกิจกรรมขนแกะวัดดวงทีจริงๆเล่นไปรอบนึงแล้วนะแล้วก็ fail นะครับก็เลยมาเล่นอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะฮะอ่ะครั้งที่แล้วนะครับผมใช้วิธีการเขียนไว้บนเอ่อ notepad นะครับแล้วก็พลาดนะครับไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูหลายๆคนก็เลยเคลือบแคลงใจนะในการสุ่มนะครับรอบนี้เอางี้เลยดีกว่าทำให้มันแฟร์กว่าเดิมไปเลยดีกว่าผมจะสุ่มใหม่ทุกครั้งเลยดีกว่านะฮะง่ายๆนะครับโดยใช้โปรแกรมซูเปอร์สุ่มนะครับซึ่งก็จะมีตามนี้นะครับ Red เอ่อ Yellow Green นะครับ All Dead แล้วก็ All Win นะครับผมนะแต่ละรอบนะครับแล้วพอเป็นรอบสุดท้ายนะฮะผมก็จะใช้ซูเปอร์สุ่มอีกอันหนึ่งนะครับจะมีแค่ Red Yellow Green เท่านั้นเองนะครับผมอ่าเข้าใจตรงกันนะ อ่าเอาตอนนี้เอานี้ก่อนนะครับซึ่งสีไหนสุ่มโดนจะเป็นสีที่ชนะแล้วก็ได้ขึ้นไปนะครับจะเอาแค่ยี่สิบคนเท่านั้นนะครับผม อ่า จะเอาแค่ยี่สิบคนเท่านั้นนะครับ เออทำไมไม่โดน ที พี โอ แสดงว่าเข้ามาช้าไปนะครับผมกิจกรรมนี้จะ ที พี โอ รอบเดียวนะครับเอาละเตรียมตัวนะครับ ไม่ก็นั่งเก้าอี้อยู่อ่ะก็เลยไม่ได้โดน ที พี โอ ไม่ก็ใช้ของใช้กล่องอยู่นะครับ นี่ครับไปแล้วครับกติกาเหมือนเดิมนะครับผมขนแกะวัดดวงนะยังคิดกิจกรรมอื่นไม่ออก <laughs> เล่นนี่ไปก่อนนะเออตอนนี้ก็ จะต้องขอบอกว่าเออลืมไอ้นี่เลยยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะพรุ่งนี้นะครับจะ เปิดนะครับเมืองนี้แล้วครับ Oblivion นั่นเองนะครับผมอ่าพรุ่งนี้เนี่ยคือเมื่อวานของคนดูย้อนหลังนะเพราะว่า เออเราจะลงวันศุกร์ใช่ไหมเราเปิดเมืองนี้วันพฤหัสนะครับน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับเพราะว่า staff เขาบอกว่าเสร็จแล้วนะครับเมืองนี้นี่ก็เป็นผลงานของ staff รุ่นก่อนและกับรุ่นปัจจุบันนะฮะทำกันมานะฮะทำตั้งแต่เซิร์ฟเซิร์ฟหลักนะจนมาทำถึงเซิร์ฟนี้นะครับผมนะก็โอ้โหโดยเฉพาะปราสาทนี่สร้างเก่งมากนะฮะลุงเต้สร้างทิ้งไว้นะฮะก่อนจะหายสาบสูญไปนะครับเออแต่ว่ารอบๆนี้ staff ก็มาเติมเต็มจนมันเป็นเมืองจนได้นะครับผม อ่ะกลับมานะฮะลุงเต้เขาหายไปเพราะว่าไปรอเขาหนึ่งห้าเก้าเยอะจัดนะครับทำให้เขาหนีไปนั่นเองเนี่ย <laughs> เอาละ นะครับและนี่ครับชุดที่ Minus Zero ใส่อยู่นี่ฮะก็จะเป็นชุดของ Oblivion อันใหม่นะครับที่มีขายในช็อปแล้วนะฮะต้อนรับเมืองใหม่นะฮะก็สำหรับใครที่ หาอยู่ก็ลองไปดูนะฮะโดนหลอกแดกสักทีนะฮะจะได้เฮฮานะครับกับอาวุธนะครับระดับขั้น stone ก็มีให้สุ่มกันแล้วนะครับโอเคกลับไปยืนริมๆครับคนที่ได้ขนแกะครับยืนอยู่ตรงกลางครับ จะสุ่มแล้วครับใครไม่ยืนริมๆผมจะ spawn กลับแล้วนะ สามคนนี้นะคนแรกผมจะเอายี่สิบคนนะครับเต็มยี่สิบคนแล้วที่เหลือก็จะไม่ได้ขึ้นแล้วนะครับเข้ารอบต่อไปแค่ยี่สิบคนสีเหลืองผ่านครับ อ่าเอาโยนคืนผมมานั่นแหละน็อตซ่าเอ็มโอกับกัปตันสกายครับ กลับเลยครับ เออ โอเคฮะ เฮ้ย staff spawn กลับให้ผมด้วยก็ได้นะผมจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ แย่มากนะฮะ ชึบ นี่โอเคนะฮะ มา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  ยืนครับยืนครับใครได้ยืนครับสุ่มสำหรับรอบนี้นะฮะ ชึบโอ้ยแหลก เอาล่ะ รอบนี้นะครับผม ตายหมดครับ อ่าเอาคืนมาแล้วก็ spawn กลับเลยฮะอย่าอ้อยอิงอับอายครับ เออ เอาคืนมา อ๋อไปแล้ว กลับไม่กลับ คลิกเลยนะเว้ย คิวก็ได้ คิวก็ได้อ๋อกะจะคิวหน่อยให้เสีย point เล่นนะฮะตอนนี้เนี่ยพยายามอย่าตายจะดีที่สุดนะครับเพราะว่า point เนี่ยเวลาตาย point ลดนะครับผมบอกเลยนะฮะแล้ว point เนี่ยใคร point เยอะที่สุดนะฮะปลายเดือนนะครับจะได้รับห้าร้อยทูเลยทีเดียวนะครับ เออก็ ระวังนะครับเรื่องการตายกันนิดนึงนะฮะ เอาละเธอนะฮะ มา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  ตอนนี้ก็มีคน เอ่อรับจ้างรับจ้างตายนะครับให้ point นะครับทำไมอ่ะอ้าว แล้วไบร์ททำไมไม่ยืนริมๆครับใครไม่ได้กลับมายืนริมๆครับ อ้าว Astronaut Cat ครับได้เปล่าเนี่ย สีเหลืองนะครับ โอเคนะครับสุ่มแป๊บปึ๊บ เออ สีแดงรอดครับกับตันเจไปเลยลาก่อยนะฮะ <laughs> Astronaut Cat ลาก่อยนะครับ เออไปแล้วฮะ สองคนครับ ต่อมาเตรียมตัวนะ ชึบ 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 Astronaut Cat อ่าไม่ได้กลับเหรอเมื่อกี้ ออกเกมมาเหรอ อยู่ไหนละ Astronaut Cat ผม spawn เขากลับก่อนนะครับ ชึบโอเคนะฮะเรียบร้อย สามคนที่ได้ครับไมนัทแบ็กบีทีแล้วก็ด็อกเตอร์นะฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งโยนมาดิ อ่าด็อกเตอร์สีเหลืองจำได้อยู่ สีแดงรอดครับผมอ่าไมนัทเอามาแบ็กบีทีเอามาแล้วก็ด็อกเตอร์กับไมนัทครับลาก่อนครับ เอออุ้ยอย่าร้องไห้ เสียใจ เอาละต่อมาครับ อย่าเพิ่งรีบเดินออกมาก่อนผมโยนดิ เออเห็นอีกที spawn กลับเลยนะครับใครเดินออกมาก่อนนะฮะ เออเห็นอีกทีเดี๋ยวผม spawn กลับให้ ไม่แฟร์ไม่แฟร์นะครับ เออ ชึบเอาละครับรอบนี้ฮะ ชึ สีเขียวผ่านครับ สิทธิกรกับไมโนมา เออ คังคังคังแฮงนะ ชื่อ ลาก่อนครับสองคนนะ โชคดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่า เฮ้ย นั่นอะออกกิมา ล้ำหน้า ล้ำหน้า ติดเลยไปติด ไม่ติดเสาไม่ได้ติดกำแพงดิ ติดกำแพง รอบหน้าไม่เตือนแล้วนะ ใครไม่ติดกำแพงผม spawn กลับนะ staff เห็นใครไม่ติดกำแพง spawn กลับได้เลยนะครับ เออ ไม่ต้องบอกนะฮะ
ไป
ออกกิมาไม่ติดกำแพง ออกกิมาเตือนรอบสุดท้ายนะ ไม่ติดกำแพง เออ เตรียมตัวนะครับ ใครไม่ติดกำแพง spawn กลับได้เลยนะ เออ เอาครับ ยืนครับ เอาละ ผมสุ่มไปด้วยเลยดีกว่าจะได้เร็วขึ้น เออ green ครับ สีเขียวผ่านครับ ที่เหลือโยนคืนมาครับ เออ เอาคืนผมมา เอาสีเหลืองคืนผมมา กลับไปเลยสองคนโนวากับวราวุธ ไปไป นะครับ เชอะเชอะอะไรล่ะ เตะให้ เอาละ มาครับ กี่คนแล้ว สามคนแล้วเหรอ สี่คนแล้วใช่ไหม สี่คนแล้วใช่ป่ะ โอเค
สี่ครับ
ห้าห้าค่ะ
ห้าเหรอ
อ๋อห้า
เนี่ยให้ยืนตามเสาพี่เคียวทีพีให้ลงเสาเนี่ย
โอเค ได้ได้ เอาละ สุ่มครับ อุ้ยไนกี้เว้ย เอ็กช็อตด้วยอาร์ตกากๆเว้ย เซิร์ฟหลักทั้งนั้นเลยเนี่ย สีเขียวผ่านครับ อ่ะ มามามา หิวก็เรื่องของคุณเลย ตาที่แล้วเราเล่นไปรอบนึงแล้วนะฮะ ตาที่แล้วผมแจกแอปเปิลทองไปแล้ว ตานี้ไม่แจกแล้ว เออ เออ ไม่ ไม่ ไม่แจก ไม่แจก ไม่ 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 <laughs> เอ็กช็อตไม่กลับทำไมอ่ะ ทำไมไม่จับ แย่มากนะฮะ ใครไม่ติดมุม นั่นไงไม่ติดมุมกลับเลยครับ แจ็คบีมครับ ไปเลยฮะ อ่า ไม่ติดมุมนะ บอกเลยนะ ใครไม่ติดมุมผม spawn เลยนะ รอบนี้ นะ ไม่ขู่นะ เออ โอเคครับ อ่า เอาเว้ย สุ่มรอเลยฮะ เยินเยินใครไม่เกี่ยว ออก ออวินครับ เข้าทั้งสามคนเลยครับ โยนมาคืนผม โยนคืนผมมา เร็ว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  กำ เชิบ โอเคฮะ เอาเว้ย spawn ครับ กี่คนแล้ว staff อัปเดตผมด้วยนะ เออ เอานะครับ ใครไม่ติดกำแพง อ่ะอ่ะยังไม่โยนนะ ยังไม่โยน อย่าให้เห็นอีกทีนะ สองคนเนี้ย หมายหัวแล้วนะ สฟิงค์กับเอิร์นแคตติ้งเนี่ย หมายหัวแล้วนะ เออ อย่านะ อย่านะ ไปแล้ว โยนแล้ว เออ เอาเว้ย ห้ามลงจากแท่นนะครับ ใครลงจากแท่นตัดสินเลยครับ คนที่อยู่ข้างบนฮะ ใครลงจากแท่นตัดสินเลย
ไบร์ทยืนยืนนิ่งๆด้วยค่ะ
เออ โอเค
สตาฟสเปามาแล้วยืนนิ่ง
อ้าว ใครได้สีแดงอ่ะ สีแดงอยู่ไหน เอฟ วี เอฟ วี พี เอ็ม เพิ่งกลับมานะครับ อ่า ผมต้องขออนุญาตสปากลับนะครับ เออ เอาละนะ อุบุญ โมมอง กักคุง กักคุงรอบนี้จะรอดไหมเนี่ย ครั้งที่แล้วนี่ใช้ได้อยู่นะฮะ ของรางวัลรอบนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น point นะครับ กากคุงเนี่ย อ่า สีเหลืองรอดครับผม โอ้ เยี่ยมเลยเนี่ย เออ ของรางวัลรอบนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น point นะฮะ ในช็อปนะ มูลค่า เก้าสิบ ทู นะครับ นะ แจกกันขำๆ อย่าคิดมากนะฮะ ต่อมาครับ
ๆกากคุงมายืนมายืนเฉยๆด้วยค่ะ
อย่า อย่า
อยากคุงครับยืนเฉยๆครับ ถ้าเดินพี่
อย่าอ่ะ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 
นับสปาวนะ
บอล บอล ไม่ติด อะไร อะไร อย่า อย่า ชึบ นี่ฮะ ชึบ เอาละครับ อ่า ไหน ยืน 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 สุ่มแป๊บ มิสนีด้วย มิสนีอยู่นี่ด้วย สาวน้อยจากเซิร์ฟหลักนะ สีเหลือง อ้าว ด้วยความเป็นผู้หญิงนะ เฮ้ย โปรแกรมมันสุ่มแล้วผมไม่เกี่ยว ผมไม่ใช่ออกนะ ไม่ได้เลือกแต่ผู้หญิงนะ บอกก่อน เออ ไม่ใช่โอเคซิตี้นะครับ เออ โอเค นะ <laughs> กลับไปดิ เด็กคัน โอเค ต่อมาครับ อายโยละ เฮ้ย ทำไมล้ำหน้ามาก่อนใน game over เห็นนะเว้ย กลับไปเลย เออ ล้ำหน้า ล้ำหน้า กลับเลย อ๋อ เชิบ ไหน ออกกิมา ไม่ก็ไม้คาม อ๋อเดทแน่ๆ เชื่อผมไหม สุ่มแป๊บ เออ สีแดงครับผม <laughs> สีแดงครับ เฮ้ย ออกิมา เสื้อที่ใส่อยู่นี่ลดราคาแล้วเนี่ย ฮะ ลดเหลือร้อยห้าสิบแล้ว ออกิมา ร้อยห้าสิบ หมื่นห้า อ่ะ แจกหมื่นห้าก็ได้ จะได้กดชุด starter กันได้ นะครับ เออ รอบนี้แจกหมื่นห้าก็ได้ผู้ชนะนะครับ กี่คนแล้วเนี่ย ครบยัง ฮะ
ยังครับ
กี่คนแล้วครับ staff ได้นับให้ผมปะเนี่ย เตรียมตัวนะ staff นับให้ผมด้วยนะ
สิบสองคน
สิบสองใช่ไหมได้แปดคนครับ อ่าโยนแล้วครับ เชิญครับ เออ อ่ะ สุ่ม สุ่มไปเลย กินน้ำก่อน ออวินครับผม อ่า เอามา ออวินครับ เอา คืนดิ เดี๋ยวก็สปาวกลับเลยลิกะ เด็ดเด็ดเด็ด อ่านะครับ ตอนนี้สิบห้าคนแล้วใช่ไหม สิบห้าคนแล้วนะฮะ เอาละ ได้อีกห้าคนครับ โยนแล้วครับ
วันวินเนอร์ครับยืนนิ่งๆครับ
อ่า โอเค สามคนนะฮะ สุ่มแล้วครับ เอาละ เอาละ สีแดงครับผม อ่า สีที่เหลือกลับกันเลยนะฮะ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ เออ กี่คนละ
คนไหนสีแดงครับ
สีแดงนี่ก๊อต ก๊อตหนึ่งห้าเก้านี่ เออ เดี๋ยวก่อน มันกี่คนนะ ผมก็ลืม เริ่ม
ตอนนี้สิบหกคนแล้วครับ
เริ่ม สิบหกแล้วนะ อีกสี่คนสุดท้ายครับ โยนไปแล้วครับ เออ ส้ม สีเหลืองครับ โอ้โห สีเหลืองเข้าครับ <laughs> เด็กเซิร์ฟหลักกันเลยเนี่ย อ่ะไป นะฮะ ต่อมาครับ ตอนนี้สิบเก้าคนแล้วนี่ เอ้ย สิบ สิบเจ็ดคนแล้วนี่ อีกสามคนครับ
เอ้ยพี่เคียสีเหลืองเป็นแมแมนไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถูกแล้ว
คอมโบไม่ใช่เหรอ
อ่ะใช่เหรอ
มานาซาจิมันสีอื่น เออ แย่ แย่มาก ตาถั่วนะฮะ <laughs> เอาละ สุ่มครับ อ่า ตายหมดแน่ๆ ดู สีแดงผ่านครับ เออ เอาเว้ย ที่เหลืออีกสองคนครับ สปาวกลับเลยครับ เฮ้ย มึงหยุด world edit กันก่อนดิ ออกกับเนนโด เนนโดลอยอ่ะ กูอัดคลิปอยู่ แย่มาก เนี่ย ตอนนี้สิบ สิบเก้าคนแล้วใช่ป่ะ ถึงป่ะ เฮ้ย ผมแม่งมึน นิดเดียวก็ นิดเดียวก็จำไม่ได้ละ staff สิ กูจะนับไว้ให้ ถามกี่ที staff ตอบกูไม่ได้ทุกทีเลย กี่คนแล้วครับ
สิบแปดคนครับ
สิบแปดนะ
สิบแปดค่ะ
โอเค อ่ะโยนแล้วครับ ฮะ เรามาลุ้นกันครับ เชิบสุ่มแล้วฮะ ตายหมดครับ <laughs> อ้าว ตายหมดครับ เออ งอน งอนไปเลย เชอะอะไรก็ไปเลย กลับเลย ให้ไว เออ ก๊อต ก๊อตนี่เข้ารอบไปแล้วใช่ป่ะ อ่ะ เข้ารอบไปไม่ว่า เชิบ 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 เฮ้ย เออ นั่นแหละ นะฮะ แบ็กบีทีเมื่อกี้เห็นว่าไม่วิ่งมาเก็บนะเลยให้อภัยนะฮะ สุ่มแป๊บครับ เชิบ สีแดงเข้ารอบครับ ซัมวันครับ รอบนี้นี่ต้องเก็บให้ได้แล้วนะฮะ ถ้าเก็บไม่ได้นี่ อ้าว เหลือสี่คน ก็ต้องลุ้นให้เขาออเดสนะครับ เออ เอาครับ มาครับ ฮึด อึดเชอะอ้าว ใครเก็บไม่ได้ สองคนนี้อย่าเพิ่งกลับนะ เผื่อออเดส เผื่อออเดส สุ่มครับ ไม่ทำไมคนนี้มันหูมันฝูงฝูงอ๋อ skin สีเขียวครับผม อ๋อ เรียบร้อยครับ อินจัสติสครับ ที่เหลือที่ไม่ได้เข้ารอบก็กลับเลยครับ เออ โอเค นะฮะ เอ่อ final โอเคครับ โอเค นะ อ่ะ ลงมาต่อแถวครับ อ่า เลือกครับ หนึ่งสีครับ ผมสุ่มเจอสีไหนสีนั้นเข้ารอบครับ มันเอาเขียวกันใหญ่เลยเว้ย เขียวผ่านตลอดเว้ย รอบนี้ผมไม่ได้เขียนไว้ในโน้ตแพดแล้วนะ สุ่มนะบอกก่อน เออ เอาแล้วนะ ห้ามเปลี่ยนแล้วครับ อยู่นิ่งๆครับ อยู่นิ่งๆครับ เชิบ สีเขียวจริงๆด้วยครับ กลับเลย แดงกับเหลืองกลับเลย ว้าย เฮ้ย อะไรนี่กะโกงเหรอ โกงระวังโดนนะเว้ย โดนหนักนะเว้ยโกงอ่ะ กลับเลย กลับเลย เออ สีเขียวครับ เลือกครับ เดี๋ยวครับ ต่อแถวเลยครับ เลือก เลือกสีไหนครับ อาจจะได้ผู้ชนะแล้วเนี่ย เอานะ เอาไม่มีใครเลือกเขียวเว้ย เฮ้ย ออกเขียวมาไม่แจกแล้วบอกก่อน เอานะ สุ่มมานะครับ ชึบ สีเขียวอีกแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว เออเออเออไม่ ไม่เสีย นึกว่ามันล็อกแต่สีเขียว แต่ผมได้เขียวจริงๆนะ เนี่ย <laughs> เขียวสามทีติด <laughs> สีเขียวแล้วไอ้สองคนกลับไปเลย เฮ้ย ทำไมดวงมันมากับสีเขียวจังเลยเนี่ย เออ กว่าจะแดงได้นะครับ อ่ะ เลือกครับ คนละอันครับ ไปครับ <laughs> ผมไม่ดูว่ามันไม่ได้ไอ้นี่ด้วย แต่มันเขียวจริงจัง โอเค ถ้าออกแดงก็ถือว่าไม่นับนะฮะ จะสุ่มจนกว่าจะได้เขียวกับเหลืองนะครับ เอาครับ เทพซาปังปอนกับมิสซันนี่ สีเขียวครับ เฮ้ย กูไม่เกี่ยวด้วยโปรแกรมล้วนๆเลยด้วย <laughs> มิสซันนี่ครับ ลาก่อนครับ เทพซาปังปอนครับ ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน point นะครับผม อ่า โอเค นะ เดี๋ยว add ให้นะครับ ยินดีด้วยนะฮะ เอาละก็ขอบคุณมาก ไม่มีรางวัลปลอบใจ มีแต่สมน้ำหน้าคุณน่ะ เอาว่ารางวัลสมน้ำหน้าคุณน่ะ สมน้ำหน้า <laughs> สมหน้าไง เออ อ่า ให้แอดให้บางปอนก่อน หมื่นห้า หมื่นห้าพัน จึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาล่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นกิจกรรมนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้านะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมโดยไม่แจ้งล่วงหน้านะ ให้เน้นมาออนไว้นะครับ แล้วอยู่ๆเดี๋ยวผมจะ ที พี ไปเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นมาก ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย